ทำอย่างไรครูจะเข้ามานะคะ สำหรับที่โรงเรียนเนี่ยคิดอันดับแรกคือเรื่องของคน คนต้องได้ผลประโยชน์
อืม
ค่ะ ตอนนี้ก็ เมื่อครูที่เข้ามาเราถือว่าเขาเป็นวิทยากร เพราะฉะนั้นคนที่มาศึกษาดูงานที่โรงเรียนเรา ก็จะได้เกียรติบัตรกลับไป ในขณะเดียวกันครูที่มาร่วมเป็นวิทยากร มาร่วมงานก็จะได้เกียรติบัตรทุกครั้ง ซึ่งเกียรติบัตรนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาได้รับ พึงพอใจสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ของเขาได้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับโดยตรง หลังจากนั้นพอเข้ามาแล้วมาเห็นกระบวนการทำงานที่ สนุก ได้รับความภาคภูมิใจ อธิบายให้เขาฟังแล้ว คนที่มา ก็ดีใจ แล้วก็เขาก็ขอนั่นขอนี่รู้สึก มันเป็นบรรยากาศที่ดี
อาจารย์ทำยังไงให้มันสนุก
ก็คือเราเป็นกันเองอันดับแรกเลยนะคะ
อืม
ก็เป็นกันเอง แล้วก็เขาถามอะไรเราก็ตอบได้อย่างมั่นใจ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาตรงจุดนี้ สิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องดูพื้นฐานของคนที่จะมาหาเราก่อน เรามีวิธีการดูตั้งมากมาย เราอาจจะเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตว่าโรงเรียนนี้มีพื้นฐานเป็นอย่างไร แล้วก็ถามเขาก่อนว่าเขาต้องการอยากจะรู้อะไร เพราะว่าคนที่มา ต้องรู้ตัวเองว่าอยากจะได้อะไรจากเรา ถ้าเราถามเขาเนี่ยเราก็จะเตรียมในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยได้ตรงเป้าหมายที่เขาอยากจะมา ถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ไปหาให้พร้อมก่อนที่เขาจะมา เราต้องทำการบ้านก่อน
คำถามที่เขามักถามมากที่สุดคืออะไร
คือเขาจะถามว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปอยู่ในส่วนไหนของการจัดการเรียนรู้ แล้วก็เมื่อกลับไปโรงเรียนแล้วเนี่ยสร้างแหล่งเรียนรู้อย่างไร แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ที่บอกว่าอยู่อย่างพอเพียงเนี่ย ทำยังไง ก็มาดูกรณีตัวอย่างของเรา เราก็อธิบายไปว่าเรามีกระบวนการทำอย่างไร แล้วมีตัวอย่างให้เห็น ซึ่งตัวอย่างเด่นๆ เราก็จะมานำรวบรวมเอาไว้ที่ ศูนย์เรียนรู้ของเราที่มีห้องเฉพาะ แล้วก็ที่โรงเรียนก็จะให้ แต่ละกลุ่มสาระเนี่ย มีแหล่งเรียนรู้ ซึ่งแหล่งเรียนรู้นี้คุณครูทุกกลุ่มสาระก็จะพิจารณาผลงานที่โดดเด่น แล้วก็จะอธิบายเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงถอดบทเรียนได้ชัดเจน เราก็จะเลือกเอา มาวางไว้ให้เป็นกรณีตัวอย่าง อพอนักเรียนคนอื่นได้เห็น ได้เข้ามาศึกษาก็จะเป็นการเรียนรู้ไปเองโดยอัตโนมัติ แล้วคนที่ได้นำเอาผลงานมาวางไว้ก็เกิดความภาคภูมิใจ เป็นกรณีตัวอย่าง พอตัวเองทำงานก็มีความตั้งใจทำงานมากขึ้น เพื่ออยากจะได้เอางานเนี่ยมานำเสนอ มันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ เป็นธรรมชาติของการเรียนรู้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของครูมาใหม่นะคะ คือด้วยโรงเรียนเนี่ยจะมีคนมาศึกษาดูงานบางทีก็ผ่านมาขอแวะเข้ามาดูประมาณครึ่งวัน ครึ่งวันอยากจะได้อะไร ดู1วัน ดู2วันนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบ เราก็จะมีกำหนดการให้ นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนตามสิ่งที่เขาต้องการ ทำจนเคยชินจนกระทั่งคุณครูที่เป็นคณะกรรมการรู้บทบาทหน้าที่ นี่มาแล้วนะ เขาจะรู้เลยว่าต้องทำอะไรค่ะ แล้วก็นักเรียนก็เคยชิน เขาจะรู้หน้าที่ของเขาเองโดยอัตโนมัติ มันเป็นสิ่งที่ พอเกิดขึ้นโรงเรียนเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถพัฒนานักเรียนของเรา ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ด้วยว่านักเรียนเนี่ยรักโรงเรียน คือใจเนี่ยมีรักโรงเรียน มีความรู้สึกว่าเหมือนบางทีเขาอาจจะอยากจะปล่อยอยากจะมีความสุขบ้าง แต่พอรู้ว่ามีคนมาโรงเรียน เขาจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ คือเขามีใจรักโรงเรียนนะคะ คุณครูก็เช่นเดียวกัน จากการที่โรงเรียนเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์หนึ่งในประเทศ เพราะฉะนั้นพอได้สิ่งนี้มา มันเป็นความภาคภูมิใจที่ว่าจากร่วมเต็ม 100% หรือไม่ก็ตาม แต่มันเป็นว่าเข้ามาอยู่ในวงจรของโรงเรียนนี้แล้วก็เป็นไปเองโดยอัตโนมัติ จะบอกว่ายังไงมันบอกไม่ถูกนะคะ คืออยากจะให้โรงเรียนตัวเองคือเหมือนกับว่า มีใครมาว่าโรงเรียนเราเราก็จะไม่ยอมอย่างนี้นะคะ มันเป็นไปเองนะคะ <laughs> ค่ะรักค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะแชร์เท่านี้ค่ะ